สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hidden Moon Reader Channel นะคะ ในวันนี้เจนก็จะมาชวนทุกคนทำคลิปรีวิวไพ่นะคะ เป็นรีวิวไพ่ตัวนี้ค่ะ Green Witch Oracle นะคะ ไพ่ชุดนี้นะคะ ก็คือ มันจะเป็นไพ่เกี่ยวกับคอนเซปต์ของ Green Witch นะคะ Green Witch ก็คืออะไร Green Witch ก็คือเป็นแม่มดนะคะ ที่ เหมือนเป็นแม่มดที่เกี่ยวกับพวกสมุนไพร เป็นเกี่ยวกับอาหาร เกี่ยวกับดอกไม้และธรรมชาตินะคะ อันเนี้ยก็จะเป็นคอนเซปต์ของเขา ไพ่ใบเนี้ย เอ้ย ไพ่สำรับนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 44 ใบนะคะ คือทำไมเจนถึงมารีวิว เพราะว่า จะบอกว่าเป็นไพ่ Oracle ที่ แม่นมาก คือจะบอกว่าเขาพลังงานเขาดีมากนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาคุยถึงเรื่อง หน้าไพ่ คุยถึงเรื่องคู่มือกล่องไพ่นะคะ โดยไพ่ชุดนี้ค่ะ มาจากสำนักพิมพ์ Rockpool นะคะ Rockpool จริงๆจะบอกว่าในบรรดาสำนักพิมพ์ทั้งหมดนะ เจนอะไม่ชอบไพ่ของ Rockpool ที่สุดเลย เจนรู้สึกว่าไพ่เขาอ่อนและขอบมันเยินง่าย แต่ว่าโอเคคลิปนี้นะคะ ในเมื่อเราบอกว่าไพ่มันแม่น ไม่งั้นเจนจะไม่พูดถึงเนื้อกระดาษเนอะ ก็อย่างที่บอกแหละมันบางอะ แล้วมันจะเป็นรอยง่าย แต่ว่าไอเนี้ยที่เป็นรอยยับอะมันไม่ใช่รอยยับจากไอ้นี่นะ มันเป็นดีไซน์นะ จริงๆมันไม่มีรอยยับนะ แต่เขาทำให้มันดูแบบดูขลัง ดูเก่า ดูแบบเคลอะเคลอะอะไรอย่างเงี้ย ตอนได้ไพ่มาแรกๆเจนก็ตกใจเหมือนกันนะคะ โอเค เราจะมาที่คู่มือ คู่มือของเขาก็จะมีทั้งหมดแบบนี้ คือเขาจะแบ่งไพ่นะคะ เป็นสี่ธาตุ ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟนะคะ เขาก็จะแบ่งเป็นธาตุละ 11 ใบ Introduction นี่ไงคะ คืออย่างที่เจนบอกอะค่ะ Green Witch นะคะ คือเขาจะเป็น Magical Botanical ค่ะ คือเป็นเหมือนแบบอารมณ์แบบแม่มดออร์แกนิก แบบแม่มดสายออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะสร้าง spell สร้างเวทมนต์ สร้างแบบของขลังอะไรพวกเนี้ย พวกแบบ เป็นเวทมนต์ของแม่มดอะค่ะ ในตามความเชื่อนะ คือ Green Witch อะค่ะ คือเขาจะสร้างมาจากของที่มีตามธรรมชาติเป็นพืชพันธุ์สมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นคือไพ่ใบเนี้ยเขาก็จะบอกว่า เป็นพืช มันเขาเรียกว่าอะไรอะ มันจะเป็นพืชเกี่ยวกับพืชสวนครัวอะไรอย่างเงี้ย คือพืชสวนครัว ถ้าเป็น Green Witch ใช่ไหมคะ เขาก็จะเอามาทำเป็นเวทมนต์เป็น spell ฉะนั้นเขาก็เลยเอาความหมายของ จริงๆอะพวกพืชสมุนไพรดอกไม้เขาจะมีความหมายของเขาเป็นความหมายเฉพาะนะคะ เขาก็เลยเอาความหมายอันเนี้ยมาทำเป็นไพ่ค่ะ คือเอาความหมายของผักพืชผักสมุนไพรต่างๆมาทำเป็นไพ่นะคะ คือเขาก็เลยบอกว่าจะใช้ยังไง เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาจะใช้เป็นพืชที่เราค่อนข้างรู้จักเข้าถึงง่าย เหมือนเป็นพืชที่หลักที่แบบเป็นพืชทั่วไปอะค่ะ ไม่ใช่แบบเป็นพืชเฉพาะที่แบบศัพท์มันเรียกยากหรือว่าแบบคนไม่ค่อยรู้จักนะคะ เขาบอกว่ามันจะเป็นเครื่องมือให้คุณเรียน เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นการศึกษาเกี่ยวกับ plant magic นะคะ ก็คือเป็นเวทมนต์ที่มาจากพืช อย่างที่บอกว่า Green Witch อะค่ะ เกี่ยวกับ ถ้าเป็นพวก Green Witch นะคะ คนที่ศึกษา witchcraft น่าจะเข้าใจดี คือเหมือนการเอาของที่มีเป็นพืช เป็นสมุนไพร ดอกไม้ที่มีตามธรรมชาติอะค่ะ คือเรียนรู้ความหมายของมัน แล้วก็เอามาทำเป็น spell ทำเป็นของขลังนะคะ นะ อันนี้คือเขาก็จะบอกว่ามันจะมีชื่อเขาเรียกอะไร ชื่อสามัญ ชื่อศัพท์ทาง botanical ก็คืออาจจะเป็น เหมือนพวกศัพท์สมุนไพรอะค่ะ เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนมันจะมี ศัพท์เฉพาะเป็นภาษาพืชอะเราแบบถ้าเราเรียนวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ย เราอาจจะเคยเห็นมาบ้างเนอะ แต่พอดีไม่ได้เรียนลึกขนาดนั้น <laughs> แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น keyword นะคะ อ่ะ โอเค เราไม่พูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวมันจะแบบดูนานไปเนอะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อันนี้เขาก็จะเป็นการ์ด spread ของเขานะคะ ซึ่ง spread ทุกคนก็ดูได้นะ แต่เจนก็ปกติเจนก็อ่าน spread ของเจนเองเลย 3-5 ใบ อันนี้ 4 ใบจริงๆอะ spread ที่ใช้ได้ใกล้เคียงกับเจนที่สุดก็จะเป็น spread อันนี้ ฮะ เอาไว้เดี๋ยวเราลองมาทำช่วงทดลองพลังงานก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวขอไปที่คู่มือก่อน นี่คู่มือน่ารักมาก เนี่ยคู่มือเขามีอะไร อย่างที่บอกเขามีชื่อของเขา เขามีชื่อแครอท แครอท ความหมายของแครอทคืออะไร clarity clarity ความชัดเจน ความกระจ่างแจ้ง แบบเห็นสัจธรรมแท้จริงอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ oracle meaning ถ้าไพ่แบบนี้เขาก็จะบอกประมาณนี้ค่ะ มันเป็นหมายถึง build new idea blah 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 อะไรอย่างนี้นะคะ Cultivation นะคะ อันนี้คือเขาก็จะบอกเกี่ยวกับความเป็นมาของแครอทนะคะ ว่าแครอทมันเป็นพืชยังไง มันทนแดดทนลมได้ดีแค่ไหน แบบโตได้แค่ไหน คือแบบเผื่อบางคนแบบอยากจะปลูกแครอทเพื่อทำ spell อันนี้ก็คือเป็น magical เป็นถ้าเอาแครอทนะคะ มาทำเหมือน magical thing อ่ะถ้าเราจะเรียกเป็นของขลังแล้วกันอ่ะนะ แบบง่ายๆ ถ้าจะเอาของขลังมาทำนะคะ ในแบบ witchcraft อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะบอกว่าใช้เพื่ออะไร fertility คือความสมบูรณ์ passion ความสุข vision ก็คือเวียนวิสัยทัศน์ คือเขาจะมาเพิ่มอะไรพวกนี้ค่ะ Independence ก็คืออาจจะเป็นความมั่นใจไหมอะแบบอารมณ์แบบเป็นความมั่นใจโดดเดี่ยวไม่พึ่งพระไม่พึ่งพาใคร grounding ก็คือให้เรารู้จักกับตัวเองอยู่กับตัวเองแบบเหมือนมองอะไรให้ละเอียด ฉะนั้นคือเขาอาจจะเป็นแบบการทำให้ทุกอย่างชัดเจนขึ้นอ่ะ อันนี้ก็คือจะเป็น witchcraft และจะเป็นวิชา witchcraft และก็คือ clarity spell เขาก็บอกว่าอะไรมันคือน้ำมัน ถ้าแบบคนที่ศึกษาเรื่อง witchcraft นะคะ หรือว่าคือตอนนี้เจนก็กำลังศึกษาอยู่เหมือนกัน เจนก็เลยค่อนข้างสนใจไพ่ชุดนี้นะคะ อุ้ยมันมัว คือถ้าแบบศึกษา witchcraft อย่างเงี้ยเราก็จะรู้จักใช่ไหมแบบ spell oil เป็นแบบพวกน้ำมันสายมูป่ะจะบอกแบบเนี้ย <laughs> เออ น้ำมันของขลังนะเขาก็จะบอกว่า เนี่ย มีวิธีที่จะทำให้มัน เขาเรียกว่าไงอะ อธิบายไม่ถูก เออ นั่นแหละ เป็นน้ำมันที่ช่วยเหมือนช่วยเปิดตาที่3ให้กับเรานะคะ ทำให้แบบเวลาที่เราทำนายดูไพ่หรือว่าแบบตอนที่เรากำลังฝันอะไรอย่างเงี้ย เออ มันจะทำให้เราเห็นอะไรมากขึ้น เห็นภาพชัดเจนขึ้น แบบเหมือนมีตาที่3 เขาก็เลยบอกว่าให้เอา carrot oil นะคะ กับ full moon water full moon water เท่าที่เจนรู้จักมา แต่ว่าเจนอาจจะไม่ได้ละเอียดในเรื่องนี้นะ เพราะว่าคลิปนี้เจนไม่ได้พูดเกี่ยวกับ witchcraft นะคะ คือ full moon water มันก็เหมือนว่าเป็นน้ำที่อาบแสงจันทร์นะ คือเหมือนทำพิธี การทำพิธีของ witchcraft ก็คือใช้น้ำอาบพลังงานเหมือนเป็นของพระจันทร์เต็มดวงอะแต่ว่าเดี๋ยวอันเนี้ยเพื่อนๆลองไปศึกษากันอีกทีนะคะ คือเหมือนให้เรามาผสมกันนะ แล้วก็ให้เราป้ายที่ตรง third eye ของเราก็คือช่วงกลางช่วงหน้าผากแต่ยังไม่ไปถึงกระหม่อมนะ เออ เป็นช่วงตาที่3อะค่ะ เขาก็บอกว่ามันจะทำให้ เห็นอะไรชัดเจนขึ้น อ่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นความหมายของคู่มือเขานะคะ แต่ว่าเจนก็จะไม่ได้ลงลึกอะไรมากแล้วนะ อ่ะ จะให้ดูแค่ไพ่ใบแรกนะ อ่ะ เนี่ย มันก็จะมีค่ะ มีอย่างเงี้ย เป็นแบบ spell ถ้าแบบคนที่สนใจ witchcraft นะคะ อยากจะลองทำ spell ต่างๆ ตามเขาก็ลองทำดูนะ คือจริงๆ ช่วงนี้เจนก็ทำพวก เจนจะบอกว่าเจนอะแอบทำด้วยนะ พวกสิ่งอุปกรณ์ที่เป็น witchcraft ของขลังที่เป็น witchcraft แต่เจนไม่ได้ทำขายนะ หรือทำอะไรเจนลองทำใช้เอง ก็จะเป็นพวกเทียน พวกน้ำมัน พวก balm อะไรเงี้ย เออ แล้วก็เจนก็ทำสเปรย์นะคะ เป็นสเปรย์ที่ไว้ฉีดที่นอน เออ มีอย่างนี้ด้วย แบบเล่นของ แบบทำให้นอนหลับสบาย จริงๆอะเจนว่านอนหลับอะเพราะอะไรรู้ไหม ไม่ใช่เพราะ spell หรอก เพราะกลิ่นมันหอม แบบเจนเป็นคนชอบกลิ่นลาเวนเดอร์มาก เจนก็เลยเอาลาเวนเดอร์ เอาใบเสจอะไรอย่างเงี้ย เอามาทำเป็น spell แล้วก็ไว้ก่อนที่เจนจะดูไพ่ทาโร่นะ เจนก็จะเอาสเปรย์อันเนี้ยมาฉีดทั่วกระหม่อมเจนเลย เพราะมันหอม เหมือนแบบเวลาดมแล้วเราจะมีสติอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะคะ อ่ะ มา เดี๋ยวคลิปมันจะยืดเกินไปนะคะ อ่ะ เรามาดูไพ่กันดีกว่า นี่ก็คือไพ่ นะคะ เป็นไพ่เงา แล้วก็ข้างหลังเป็นอย่างนี้ จริงๆที่มันเหมือนเลอะไม่ใช่นะ เขาเป็นดีไซน์ของไพ่ ในที่บอกว่าไพ่ rock pool อ่ะ เจนไม่ค่อยชอบกระดาษเขา แต่ว่าแบบจริงๆมันก็ไม่ได้บางถึงขนาดแบบใช้ไม่ได้นะ แต่แบบถ้าเป็นสัมผัสจากกระดาษอะเจนชอบของสำนักพิมพ์ Blue Angel ที่สุดเลย แต่อันนี้ก็แล้วแต่จริตของคนชอบนะ อันนี้ก็คือเจนเอาไพ่มาเรียงกันเรียบร้อยแล้วนะ อ่ะ เราก็จะมาดูหน้าไพ่ทีละใบนะคะ ใบแรกค่ะก็คือ carrot นะคะ คือ clarity อันนี้คือเขาก็จะเป็นสัญลักษณ์ของธาตุนะ แครอทก็จะเป็นธาตุดิน จริงๆธาตุดินเขาจะเป็นผักแบบยังไงอะ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันเนาะ โอเค ก็จะเป็นความชัดแจ้งนะคะ ความแบบเนี่ยตาที่3เห็นไหมแล้วเขาก็จะมีชื่อแครอทนะคะ แล้วก็เนี่ยมันจะเป็นศัพท์เขาเรียกว่าอะไรศัพท์ทางกาศัพท์ต้นไม้อะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่คร่าวๆนะ อันนี้ก็คืออะไร P ก็คือถั่วใช่ไหม เป็นเกี่ยวกับการสื่อสารอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือ lettuce นะคะ เป็นเกี่ยวกับความปรารถนา emotion นะคะ grounding อย่างที่เจนบอก อันนี้คือ potato นะ grounding grounding อย่างที่เจนรู้สึกนะ คนที่แบบว่าอยู่ในกลุ่มของไพ่ grounding นะ จะเป็นคนที่ sensitive อะสำหรับเจน นี่เขามีอันนี้ด้วยอะ เป็นพระจันทร์ แต่ว่าไม่น่าอ่าน ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ความหมายที่จะอ่าน น่าจะเป็นแบบสิ่งที่ประกอบอยู่ในไพ่มากกว่า อันนี้ก็คือบล็อกโคลีนะคะ คือความเป็นผู้นำ ถ้าอยากรู้ว่าความเป็นผู้นำยังไงต้องไปดูคู่มือนะ อาจจะไม่ได้อธิบายละเอียดมาก เพราะว่าอยากจะมารีวิวหน้าไพ่ แล้วก็รีวิวว่าทำไมเขาถึงแม่น เดี๋ยวเราจะมีการทดลองพลังงานกันนะคะ หลังจากที่ดูคลิปจบ อันนี้อะไร transition การเปลี่ยนผ่าน affection courage divination happiness ค่ะ เป็นความสุข memory memory ก็คือ rosemary นะคะ เป็นเกี่ยวกับความจำ regeneration stimulation strength success trust wisdom abundance agreement cleansing continuance duality energy ค่ะ fertility love luck vitality wholeness attraction อุ้ย Focus นะคะ Stock แล้วก็ Gratitude Healing Hope Longevity หรืออ่านว่า longevity ก็ได้นะคะ แล้วแต่คนสะดวกจะอ่าน แต่ปกติก็อ่านอะไรก็ได้ อันนี้ positivity นะคะ purification refinement tranquility victory ค่ะ อ่ะ โอเค อันนี้ก็จบการรีวิวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองสับไพ่กันเนอะว่าไพ่เขาสับโอเคไหม อย่างที่บอกค่ะ กระดาษเขาอ่อน เวลาสับไพ่ อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ หรือว่าคนที่ถนัดสับอย่างนี้ก็ได้ ไพ่เขาลื่นนะคะ ก็จะเป็นสำนักเดียวของคนที่ทำไพ่ Season of the Witch นะคะ มาจากสำนัก Rock Pool เหมือนกัน คือคนเขียนคนละคนนะ แต่ว่า สำนักพิมพ์เดียวกัน มันก็จะลื่นๆ ถ้าถามว่าการกรีดก็ โอเคนะ ไม่มีปัญหา นะ แล้วก็สับไพ่นะ เดี๋ยวลองกรีดทั้งสองแบบเลย คือเจนก็จะเกลี่ยไพ่ให้มันกระจายไปเลย ก็ไพ่ไม่ใหญ่มากค่ะ คือถ้าเจนกรีดอย่างเงี้ยได้ ไม่มีปัญหา นะคะ ก็แสดงว่าไพ่มันไม่ได้มีปัญหาอะไร มันขนาดมันกำลังดีกับมือผู้หญิงอย่างเรานะคะ เห็นไหมแล้วก็ แต่ว่าสับไพ่แบบเนี้ยมันลื่น ก็เอาวิธีตัดไพ่ที่เพื่อนๆถนัดเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมา ทำการทดลองอ่านพลังงานของไพ่ชุดนี้ดีกว่า โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ งั้นเรามาทำการทดลองอ่านพลังงานของไพ่กันดีกว่า โอเค สเปรดอันนี้เอายังไงดีคำถาม เราจะมาทดลองเอาเกี่ยวกับเจนแล้วกัน การเงินในวันพรุ่งนี้ของเจนมันจะเป็นอย่างไรนะคะ ปกติก็คือ เราก็ถามอย่างนี้ได้นะคะ เหมือนแบบว่า เราอยากจะรู้ เหมือนว่าเขาแต่ส่วนใหญ่ไพ่ชุดนี้มันจะไม่ได้บอกทำนายแบบเป๊ะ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 อะไรอย่างเงี้ยเราแต่เขาจะให้คำแนะนำค่ะ คือถ้ามีปัญหาเขาจะให้คำแก้ไข หรือเขาอาจจะมีคำส่งเสริมเป็นคำชี้นำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะสับอย่างนี้นะคะ การเงินของเราในพรุ่งนี้คือเจนจะบอกแล้วสเปรด การวางไพ่ Oracle ค่ะ คือถ้าแบบคำถามที่มันไม่ได้แบบหลายวันเป็นเดือนเป็นปีอย่างเงี้ย ไม่ต้องเปิดไพ่เยอะ งง แล้วความหมายมันก็เท่ากัน เพราะว่าจริงๆไพ่มันดูแค่วันเดียวเองไหม นะ การเงินของเจนในวันพรุ่งนี้ นี่ ก็ถือว่าไพ่ค่อนข้างไปในทางที่ โอเคเลยนะคะ ชอบอ่ะ อยากให้เป็นแบบนี้บ่อยๆ คงจะเป็นไปไม่ได้เนอะ โอเค เรามาถึงใบแรกนะคะ คือไพ่พวกนี้จะบอกว่ามันเปิดมาเป็นธาตุไฟหมดเลยนะ ฉะนั้นเราก็จะบอกนะ คือเขาบอกว่าไพ่ใบเนี้ย คือพรุ่งนี้การเงินของเจนนะคะ ก็คือเจนจะต้องใช้จ่ายเงินแบบ มีแบบแผน อ้าวทำไมทุกคนบอกว่า courage มันคือความกล้าหาญ courage มันคือความเขาเรียกว่าไงอะ courage ความหมายของ ไพ่อันเนี้ยมันก็จะหมายถึงว่าเป็นความกล้าหาญใช่ไหม แต่ถ้ามันเป็นภาษาที่ตามคู่มือค่ะ courage อันนี้ก็คือหมายถึงก็คือมีความกล้านั่นแหละ แต่ว่ามันต้องกล้าแบบมีสติ ฉะนั้นคือหมายถึงว่าคนที่จับได้ไพ่ courage ของชุดนี้นะคะ ก็คือคุณจะต้องมีสติทำทุกอย่างจะต้องมีการวางแผนต้องมีการทำ step by step นะคะ หรือว่าถ้าคุณถามว่าคุณสามารถลงมือทำลงทุนอะไรได้ไหม courage มันแปลว่าทำได้ค่ะ ทำได้เลยคือให้คุณกล้าที่จะเสี่ยง แต่ทุกอย่างต้องมีการ take step หมายถึงว่าแบบ step by step ต้องคิดให้ดี ฉะนั้นคือเขาบอกว่าการเงินพวกนี้เจนตัดสินใจ หรือว่าเจนต้องการจะทำอะไรเกี่ยวกับการเงินก็คือให้เจนทำได้เลย แต่เจนควรจะต้องมีสติพรุ่งนี้การเงินใช้จ่ายหรือรับเงิน ต้องมีสติตรวจทานให้ดีนะคะ อันนี้ก็คือเป็นใบแรกนะคะ เขาบอกว่าใบที่สองสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเจนนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเจน เจนก็จะได้อะไร ได้ trust นะคะ basil หรือคือใบกระเพรานะคะ คือเขาหมายความว่า ใบเนี้ยมันเป็นพลังงานแห่งความเชื่อมั่น เป็นพลังงานแห่ง เขาเรียกว่ายังไง ถ้าเป็นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ก็คือ good relationship ฉะนั้นคือไพ่ใบเนี้ยเขาอาจจะบอกว่าพรุ่งนี้เจนจะ เขาเรียกว่าไง เจนจะมีโอกาสได้มีโอกาสทางด้านการเงินนะคะ เป็นโอกาสในด้านที่ดี เพราะว่าไพ่เนี้ยบอกว่าเป็นการ take action ใช่ไหม คือแบบให้ตัดสินใจทำ คือเหมือนจะมีเกี่ยวกับเรื่องการเงินอย่างเงี้ย อาจจะได้การตอบรับ หรืออาจจะแบบมีคนเสนองานที่มันแลกเงินนะคะ ก็คือให้เจนตอบรับ แต่เจนให้เจนมีสติดีๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือ working คือไพ่ใบนี้มันเกี่ยวกับการงานและความสัมพันธ์โดยตรงนะ ฉะนั้นก็คือหมายถึงว่าให้เชื่อมั่นในตัวเองค่ะ เชื่อมั่นในตัวเองว่างานเนี้ย ต้องทำให้ดี เพราะว่ามันจะให้เงินตอบแทนที่ค่อนข้างดี เราจะอ่านแบบนี้ก็ได้นะ คือไพ่ใบนี้มันจะเกี่ยวกับ working เกี่ยวกับ relationship นะคะ เกี่ยวกับ education คือทุกอย่างที่มันมีการ เป็น moment ที่เราทำกับคนอื่นนะคะ เป็น moment ที่เราทำกับคนอื่น หรือว่าอาจจะหมายความว่าแบบมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันต้องมี คือเหมือนไพ่อันนี้การเงินเจนพวกนี้มันจะไม่เกี่ยวกับเจนคนเดียว ถ้ามันได้ไพ่ใบนี้มันจะมีบุคคลที่2บุคคลที่3คือมันเป็นการแบบเป็นสถานการณ์ที่มันต้องมีคนมากกว่า1คน2คน ถ้าเป็นในเรื่องความรักก็คือเหมือนให้คุณเปิดใจเชื่อใจอะไรอย่างเงี้ย แบบว่า เหมือนคุณจะอย่างรู้ได้ว่าแบบความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดี ความสัมพันธ์นี้มันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นในด้านการเงินเจนก็จะบอกว่าอันนี้คือเหมือนต้องมีการ ร่วมกัน เหมือนแบบต้องมีคนให้แล้วเป็นคนรับอะไรอย่างเงี้ย คือการเงินมันไม่ได้เกิดจากเราคนเดียว ฉะนั้นคือถ้าให้เจนเดานะพรุ่งนี้น่าจะมีแบบมีคนมาเสนองานที่มันได้เงินให้กับเจน ฉะนั้น ถามว่าแล้วการเงินเจนจะเป็นยังไง นี่ค่ะใบสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นสรุปก็ได้หรือจะเป็นคำแนะนำก็ได้ เพราะว่าอย่างที่บอกไพ่เนี้ยมันเป็นไพ่ที่เขาปกติสเปรย์ที่เจนจะใช้เป็นประจำก็คือสถานการณ์สิ่งที่เจนจะต้องเจอ สิ่งที่ไพ่แนะนำนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไพ่เตือนเป็นอุปสรรคที่ต้องเจอ หรือว่าถ้ามันเป็นไพ่ดีก็คือมันเป็นไพ่ที่เสนอแนะเรานะ คือเหมือนเป็นไพ่ให้คำแนะนำนะ ต้องดูด้วยนะว่ามันเป็นไพ่บวกไพ่ลบ ถ้ามันเป็นไพ่บวกแบบเนี้ย คือมันเป็นคำแนะนำเพิ่มเติมค่ะ คือเขาบอกว่าพรุ่งนี้เจนการเงินเจนจะแบบ success ค่ะ ไพ่ใบนี้มันคือแบบ happy เนี่ย success นะคะ เป็นแบบการเฉลิมฉลองเป็นข่าวดี เป็นแบบสิ่งที่ดีนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้ามันเป็นไพ่เตือน คือเขาจะเตือนบอกว่า เราอะเหมือนแบบ happy มากเกินไปจนไม่ระมัดระวังไพ่ใบนี้คือหมายถึงว่า happy เกินไปแบบมีความสุขแบบใช้ชีวิตในความสุขแบบอิสระกับการใช้ชีวิตมากไปจนมองข้ามอะไรหลายๆอย่าง ฉะนั้นอันนี้เขาก็เป็นไพ่เตือนก็ได้ ฉะนั้นแนวโน้มในการเงินของเจนนะคะพรุ่งนี้มันเป็นไปด้วยดี นะคะ แล้วถ้าเกิดแบบมันเป็นไพ่ชุดนี้มาจากไพ่ชุดนี้จริงๆ พรุ่งนี้มันก็จะเป็นไปด้วยดีค่ะ เพราะว่าไพ่ชุดนั้นเจน confirm เจนบอกแล้วว่าพลังงานเขาแบบ มันล้นมันแม่นมาก แต่ว่าเพื่อนๆอ่ะ ควรจะต้องอ่านคู่มือก่อนหนึ่งรอบนะ คือเหมือนอย่างที่เจนบอกอ่านคู่มือ แล้วก็จด จริงๆศัพท์ที่อยู่ในคู่มืออ่ะมันไม่ยากค่ะ แล้วเพื่อนๆก็จะเข้าใจว่าแต่ละใบมันหมายความว่ายังไงนะคะ วิธีที่จะใช้เขานะคะ ก็คือเปิดขยายไพ่ทาโร่ก็ได้ เปิดขยายไพ่ทาโร่ก็ได้ หรือว่าเปิดเฉพาะเวลาที่แบบ มันลูกค้าถามคำถามที่เป็นคำถามปลายเปิดอะค่ะ ที่ไม่ได้แบบจะได้ไม่ได้อะไรเงี้ย คือเหมือนขอคำแนะนำอะค่ะ เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับแบบขอคำแนะนำ ขอสติให้ฉันหน่อยได้ไหม เหมือนแบบเจอลูกดวงอกหักไม่มีสติอะไรอย่างเงี้ย แบบเฮ้ยเราอยากเตือนสติเขาเราทำยังไง วิธีที่เจนทำนะคะ อันนี้แถมนะ วิธีที่เจนทำก็คือ ระหว่างที่เขาเล่าเนี่ยแหละ ไม่ต้องให้เขาถามคำถามเลย ระหว่างที่เขาเล่าเปิดไพ่เลย ระหว่างที่เขาแบบ ถ้าเป็นพูดภาษาเพื่อนคืออะไร ระหว่างที่เขาเวิ้นเว้อ เปิดไพ่เลย เปิด3ใบ 5ใบ หรือว่าจะเป็นเหมือนเจนก็ได้ เจนเปิดจนเต็มโต๊ะเลยนะ เวลาที่ลูกค้าเวิ้นมากๆ แล้วก็จะบอกเขาเลยนะว่าต้องเป็นแบบนี้ ต้องทำแบบนี้ ควรจะเป็นแบบนี้ ตอนนี้รู้สึกแบบนี้ใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ย คือแบบบอกแล้วไพ่ไม่เคยโกหกเรา อันนี้เราก็จบแล้วนะคะ เกี่ยวกับการ ทดลองอ่านพลังงานของไพ่นะ คือแบบเจนพยายามอยากจะอ่านให้แบบทุกคนเห็นภาพตามนะ แต่ด้วยความที่แบบไพ่อันเนี้ยธีมเขามันเป็นธีมเฉพาะ ถ้าคนแบบไม่รู้จักภาษาดอกไม้ ภาษาพืชอย่างเงี้ย คือทุกคนแบบบางคนอาจจะงงแบบ เอ๊ะ นี่พูดอะไร แบบเธอพูดอะไรอ่ะ แล้วฉันจะไปรู้ได้ไหมว่าความหมายอะไรเงี้ย ทุกคนของมันต้องมีค่ะ คือของมันต้องมี มันแม่นจริงๆ อันเนี้ยแบบไม่ได้ป้ายยานะ แต่เราชอบจริงๆถึงแม้ว่ากระดาษเขาจะแบบไม่ถูกสเปคเราก็ตามนะ แต่เราก็ชอบเขามากๆเลย อีกอย่างหนึ่งคือคู่มือเขาสวยแล้วแบบ เขาไม่ต้องมีคำอธิบาย ไม่ต้องมี spread อะไรมากมาย เพราะอย่างที่บอกค่ะ คือแบบคนมันจะอ่าน คนมันจะชอบอ่านไพ่ Oracle นะคะ เปิด spread แบบไหนมา จะใช้1ใบ2ใบ3ใบมันก็อ่านได้หมดอะค่ะ อย่างที่บอกว่าแบบคู่มือเขาคือแบบค่อนข้างโอเคนะ คือแบบเหมือนเขาบอกครบแบบมีทั้งคำแนะนำมีทั้งแบบมันแปลว่าอะไรไพ่ใบนี้คืออะไร แล้วแบบคำแนะนำในการทำนายควรจะเอาไปใช้แบบไหนอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นคือมองว่ามันเป็นไพ่ที่ใช้ไม่ยากค่ะ มือใหม่ใช้ได้ มือเก่า คนที่แบบ ใช้ไพ่ Oracle จนมือฉมังแล้วอะไรอย่างเงี้ย อยากจะรับชุดนี้มาอีกสักชุด มันก็ใช้ได้ แล้วก็โดยเฉพาะคนที่ศึกษาเรื่อง witchcraft ค่ะ สนใจในเรื่องการทำ spell อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเจนที่สนใจในเรื่องการทำเทียน ตอนนี้ witchcraft นะคะ ที่เจนศึกษาจะเป็นเกี่ยวกับการนอน การผ่อนคลาย การเพิ่มสมาธิ เพราะเจนเป็นคนที่ เนื้ออย่างไม่ต้องเจนอะคนอื่นก็ได้เวลาดูดวงดูไพ่จะดูอะไรก็ตามคือเราต้องการสมาธิ ตอนนี้เจนกำลังพยายามทำอะไรบางอย่างที่แบบเพิ่มสมาธิให้กับตัวเองทำให้แบบ ฉันมีสติ ฉันต้องมีสติอะไรอย่างเงี้ยแบบฉันจะพูดไม่รู้เรื่องไม่ได้ เพราะจริงๆอะถ้าเป็นเจนตัวจริงจะต้องพูดไม่รู้เรื่อง เป็นคนแบบพูดเร็วไม่รู้เรื่อง แต่แบบทุกคำพูดที่มีให้กับลูกดวงมันคือความจริงใจมันคือแบบมันเป็นหน้าที่ของเรา มันเป็นจรรยาบรรณของเราเนอะฉะนั้นคือตอนนี้ก็กำลังหาอะไรมาทำที่แบบ หาอะไรมาเสริมทำให้เรามีสติแบบมีปัญญามา ถ้าความเชื่อนะคือหาอะไรมามูแบบว่าให้ตัวเอง อ่านไพ่ได้แบบคล่องขึ้น นะคะ โอเค ถ้าคนที่สนใจชุดนี้นะคะ ก็นี่เลยมีทั่วไปคิโนคุนิยะเอเชียบุ๊กลองไปเดินหาดู Shopee Lazada ปก Shopee Lazada แต่ว่าตอนนี้ Shopee อาจจะไม่มีอาจจะต้อง pre หรือว่าแบบ Book Depository อะไรก็ได้ เอาแบบช่องทางที่ทุกคนถนัดค่ะ คือมันยังมีลองไป search Google ดูนะคะ ชุดนี้เลย Green Witch Oracle นะคะ คือเป็นไพ่ที่ควรมี คิดมันไม่ได้ใช้ยากซับซ้อนเป็นเกินไป ถึงแม้ว่าแบบคอนเซปต์ธีมมันจะเป็น Green Witch นะ มันจะเป็นแบบคอนเซปต์ที่แบบเฉพาะใช่ปะแต่มันไม่ได้เฉพาะค่ะ ผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ ถ้าอยากใช้อะไรอย่างเงี้ย โอเค งั้นคลิปเนี้ยเจนก็ขอลาไปก่อนนะคะ เอาไว้ พบกันคลิปใหม่เนอะ เจนก็แบบเวลามีไพ่ตัวไหนเด็ดๆโดนๆอะไรเงี้ย ไพ่ที่เจนชอบอย่างเงี้ย เจนก็จะเอามารีวิวแล้วกัน โอเค งั้นคลิปนี้เจนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย